สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พามาชมสวนนะคะ ผักที่เราจะชมในวันนี้ก็คือบวบ Zucchini นั่นเองค่ะ โตเต็มที่เยอะแยะเลยค่ะ ชมก่อนเก็บไปกินนะคะ ลมแรงมากค่ะ อุณหภูมิก็หนาวเย็นประมาณ เก้า องศานะคะ ณ ตอนนี้ เก้าโมงเช้าวันศุกร์นะคะ Zucchini ของเราก็ยังคงออกดอกต่อเนื่องนะคะ รู้สึกว่าดอกนี้มีมดมาเล่นงานค่ะ ดอกตัวเมียซะด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าผสมไปหรือยังนะ ก็ได้แต่หวัง แต่หวังว่ามันจะผสมไปแล้วนะคะ เพราะว่า มดกำลังกินใหญ่เลย เก็บได้แล้วนะคะ สองลูกนี้ ลูกนี้สมบูรณ์ค่ะ อุ้ยตายละ มันไปอยู่ในซอก ไอ้นี่ไม้ อ่ะ ดันมันขึ้นมานิดนึง มันจะได้โต ลูกนี้ อ่า ไม่โตกว่านี้แล้วนะคะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ แต่ลูกนี้ยังโตได้อีกค่ะ แต่ก็เก็บได้แล้วนะ ขนาดนี้ถือว่า เก็บกินได้แล้ว เล็กกว่านี้ก็กินได้ ใหญ่กว่านี้ก็กินได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจำได้ว่ามัน เริ่มโตตั้งแต่ตอนไหนเนาะ ไม่ทิ้งไว้นานเกิน เดี๋ยวมันจะแก่นั่นเอง เขาจะมีไซส์ใหญ่นะคะ บวบ Zucchini ที่นี่ อันนี้ก็ลายค่ะ เป็นลาย อันนี้ก็เก็บกินได้แล้ว ลูกนี้ใหญ่กว่า ลูกนี้ยิ่งใหญ่กว่า อันนี้ก็เก็บกินได้แล้ว ก้อนนี้ ก้อนนี้ก็ หลายลูกเลย ติดทุกลูก ใหญ่สุดอยู่นู่น ลองมาตรงนี้แล้วก็ผสมเสร็จแล้วสองลูกสามลูก เล็กๆ ตุ่มๆ เยอะแยะเลย วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ พามาชม เพราะว่า มัน มันโตเต็มที่นะคะ เดี๋ยวจะเก็บกินละ ก็เลย ชมความงามก่อนเด็ดไปกินนั่นเอง ทีนี้ก็มาถึง มุมนี้ค่ะ คราวก่อนเด็ดกินตรงนี้นะคะ ลูกใหญ่ ลูกเล็กก็กำลังโต แล้วก็กอนู้นก็ กินได้แล้ว กอนู้นก็กินได้แล้วนะคะ นี่ก็กินได้แล้ว นี่ก็คือบวบ Zucchini ประเทศสวีเดนนะคะ บวบฝรั่ง สวยงามมากค่ะ จนไม่อยากจะเด็ดมากินเลย แต่ว่า ได้เวลากินก็ต้องเด็ดมากินนะคะ เดี๋ยวมันจะแก่เนาะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าแขนคนอีกอะ